สวัสดีครับ จากแทรกเตอร์นัทสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้นัดมาอยู่ที่สาขาสมเด็จนะครับ ก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นรถไถใหม่นะครับ รถเกี่ยวใหม่จากค่าย เอ็ม เวิร์ นะครับ รถไถมือสองนะครับ เราขายเฉพาะเงินสดนะครับ สามารถออกผ่านธกสได้ แล้วก็สามารถจัดได้นะครับ ผ่านเฮงลิสซิ่งนะครับ ก็ผ่อนเป็นงวดรายเดือนนะครับ ก็เหลือจากยอดจัดนะครับ ก็จะเป็นยอดดาวนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เส้นสมเด็จนะครับกุฉินารายณ์นะครับ สุดสีเลนสมเด็จเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เชิญมาแวะชมสินค้ากันได้นะครับ วันนี้ก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ เทรลเลอร์นะครับ สาลี่นะครับ เครื่องโรยขี้ไก่นะครับ ตัวตัดหญ้านะครับ ก็จะมีสองค่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นผานพวน ผานยกล่องนะครับ ผานขุดมันนะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ นัดก็จะพาลูกค้านะครับ อัปเดตสินค้าหน้าร้านก่อนนะครับ เริ่มต้นจากตัวใหญ่เลยครับ <coughs> ตัวนี้ <coughs> พาชมครับ เป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ รถจดปี หกหนึ่ง ครับ ใช้งาน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวน เจ็ด ใบนะครับ ตัวนี้รถเดิมนะครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับ รถไล่แท้ๆเลย ใครดูคลิปนะครับ ตัวนี้นัดไป เอามาจากกำแพงเพชรด้วยตัวเองเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ใช้งานมือเดียวนะครับ สวยๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะ สีเดิมทั้งคันครับ ซีลนะครับ ซีลล้อลูกหมากต่างๆ ไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเวทถ่วงหน้า เวทถ่วงล้อหลังนะครับ ยางก็ ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนยางหน้าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผานก็สวยๆครับ เต็มๆนะครับ เป็นผานเจ็ดนะครับ ชุดท้ายนะครับ ไม่มีหักนะครับ ไม่มีเชื่อม ไม่มีดามนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ ซีลนะครับ ยังไม่เคยแกะเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ ก็ฝากราคาไว้นะครับ สำหรับเจ้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่ะ มาคันที่สองนะครับ ดูท้ายก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถขนาดเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิน ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้รถจดปี หกสิบ ทำอะไรไปบ้างเอ่ย คันนี้นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ เก็บสีใหม่รอบคันนะครับ ใบดันใหม่ครับ ติดตั้งชุดใบดันใหม่ของ นาซา นะครับ พร้อมกับหน้ากาก นะครับ เก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ สภาพคุ้มๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้จัดได้นะครับ จัดได้นะครับ รถใหม่ๆจัดได้ก็จัดได้เยอะด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ รถจดปี ห้าหก นะครับ ตัวนี้ก็ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จัดได้เหมือนกันนะครับ อ่า ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ผานพวนหกใบ เก็บงานเรียบร้อยครับ ถัดมาครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็น special นะครับ เป็นปีรถใหม่นะครับ รถรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกสาม นะครับ ใช้งานน้อยนะครับ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากนะครับ ซีลล้อไม่เคยแกะนะครับ สีคานใบมีดนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ สีหัวเลี่ยมๆเลยครับ สภาพรถเหมือนมือหนึ่งมากๆครับ สภาพยางก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผานพวนนะครับ สองต่อห้า e Pro ครับ รถถือว่าสภาพสวยนะครับ ดูชุดท้ายนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จัดได้นะครับ จัดได้ดาวได้เหมือนกันนะครับ ผ่านเฮงลิสซิ่งนะครับ ถ้าใครที่ต้องการผ่อนดาวนะครับ ตัวนี้ก็จะผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ ไม่มีงวดรายปีนะครับ อ่า ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ กับเฮงลิสซิ่งนะครับ ก็โทรมาคุยรายละเอียดกันครับ แต่ว่าเงื่อนไขนะครับ ลูกค้าห้ามติดบูโรนะครับ ถ้าติดบูโรไม่สามารถออกกับทางทางร้านของเราได้นะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้รถจดปี หกหนึ่ง นะครับ อุปกรณ์ สองชิ้นหน้าหลังนะครับ สภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ฝนมาอีกแล้วนะครับ ด้านหน้ากับผานพวนครับ สองชิ้นนะครับ ตัวนี้รถใช้งาน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ รถถือว่าสภาพสวย รถเดิมนะครับ ตัวนี้รถเดิม ดูนะครับ จุด mark คิว ซี นะครับ ต่างๆนะครับ เครื่องคลัตช์นะครับ เดิมๆนะครับ อุปกรณ์ สองชิ้นครับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับผานพวน หก ใบนะครับ ดูท้ายครับ อ่ะ นะครับ ก็ราคา สี่แสนสองหมื่น ครับ คันนี้ สี่แสนสองหมื่น บาท มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เป็นตัว special นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์อยู่ที่คอนะครับ ก็จะเหมือนกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้สภาพยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดใบดันดินใหม่นะครับ ของค่ายนาซาเรามาทำสีใหม่นะครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เก็บจุดรั่วซึมทำสีใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ สองชิ้นนะครับ หน้าหลังนะครับ ดูนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ กรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ รถเช็คสภาพให้พร้อมใช้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพนี้พร้อมส่งได้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ หก ใบนะครับ ยี่สิบสอง นิ้ว อ่ะ ท่านใดสนใจนะครับ ทุกรถทุกคันนะครับ นัดจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ อ่า อันนี้ของสาขาสมเด็จนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็น สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ เกียร์จะเข้าอยู่ที่ข้างตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับ ตัวนี้นัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ สภาพยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้หน้าใบมีดเต็มนะครับ เก็บสีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ เบาะหุ้มใหม่แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่ครับ รถคันนี้ใช้งาน สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ห้าใบ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูรอบๆคันกันเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เพิ่งรีวิวไปสดๆร้อนๆสำหรับ คูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะครับ สองเพลานะครับ พวงมาลัยแบบ power นะครับ มี โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ระบบเกียร์จะเป็น เก้า เกียร์เดินหน้า สาม เกียร์ถอยหลังนะครับ เก้า เกียร์เดินหน้า สาม เกียร์ถอยหลัง รถตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สีหัว สีชุดบนสีเดิมนะครับ เราเก็บแค่สีคันล่างนะครับ แล้วก็สีล้อนิดหน่อยนะครับ คันนี้ราคานะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ มีด้านหน้าแล้วก็จะเป็นตัวตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับ ขวัญใจชาวใต้นะครับ หรือว่าสวนยางพารา หรือว่าจะเอาไปตัดหญ้าในสวนปาล์มนะครับ อันนี้ก็เหมาะเลยนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ด้านหน้านะครับ หางพวนแล้วก็ตัวตัดหญ้าก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น หรือใครจะบวกโรตารี่เข้าไปด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ อุปกรณ์ สี่ ชิ้นนะครับ ได้ครบๆ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็น สิบสี่ แรงม้านะครับ คูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้น อ่า อุปกรณ์ สาม ชิ้นครับ มีด้านหน้านะครับ มีหางนะครับ แล้วก็มีล้อเหล็กให้นะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ อ่า ไม่สามารถจัดได้นะครับ สำหรับ เค อาร์ ที นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ ตัวนี้เป็นรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สายพานตรวจเช็คเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย สภาพพร้อมส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับลูกค้านะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท สวยๆเลย อ่ะ เดินมาดูสำหรับ ทางด้านรถเกี่ยวกันบ้างนะครับ รถเกี่ยวตอนนี้ที่สาขาสมเด็จนะครับ ของเรามีสองคันนะครับ ก็จะมีเจ้า ดี ซี หกแปด จี นะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ถังอุ้มขนาด แปดร้อย กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเช็คนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ใช้งานก็อยู่ที่ สามพัน กว่าชั่วโมงครับ เป็นรถจดทะเบียน ปี ห้าสี่ ครับ ดูนะครับ ตะแกรง อ่ะ สวยๆเลยครับตัวนี้ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ราคา สองแสน ห้าหมื่น บาทครับ สองแสนห้าหมื่น บาท แท็กสวยทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพให้นะครับ เช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แท็กสวยช่วงล่างดีทั้งสองข้างนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ขายกันตามสภาพนะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำสีนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ เป็น ดี ซี หกศูนย์ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ ดี ซี หกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ทีนี้นะครับนัดก็จะพาลูกค้านะครับไล่ดูอุปกรณ์ต่อพ่วงแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ไปดูรถไถรถเกี่ยวใหม่จากค่าย เอฟ เอ็ม ที่ผ่อนดาวได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผานนะครับของค่าย เอส พี เค นะครับ เป็นผานห้านะครับใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้สีเมทัลลิกนะครับอ่าราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ อ่า สองหมื่น อ่า สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ผานห้านะครับ ผานห้า ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นผานห้า ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โครงมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ บัวก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับโรตารี่หนึ่งเมตรหกสิบของค่ายนาซานะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มารับเองที่หน้าร้านก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาท พร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากโรงงานนะครับ หรือว่าจะเป็นสองเมตรยี่สิบนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็ไปใส่สำหรับรถ เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับ ใส่ได้พร้อมยอยปั่นนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม หรือ ท่านใดที่ กำลังมองหา ผานยกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นยกล่องของค่ายปอเสรีโชคชัยนะครับ หรือ พี เอส ซี นะครับ อันนี้จะเป็นใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าถ้ามารับเองที่หน้าร้านก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ส่วนถ้าส่งให้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ โครงกว้าง หนึ่งเมตรหกสิบ นะครับ เหล็กนะครับ จะเป็นเหล็กฉากประกบกันนะครับ เหล็กฉาก สาม นิ้ว แต่ถ้าเป็นเหล็กฉาก สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้จะใส่สำหรับ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ นะครับ เป็นใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็จะกว้างขึ้นมานะครับ ลูกปืนจะใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะกว้างเป็นเมตรแปดสิบครับ เหล็กก็จะเป็นเหล็กสี่แล้วครับ เหล็กหน้าสี่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประมาณนี้เนาะ ถ้ามารับเองก็ส่วนลดให้ ห้าร้อย นะครับ สำหรับ พี เอส ซี เรานะครับ มีโปรโมชั่นอยู่ อ่ะ หรือว่า ท่านใดที่มองหาของ ค่าย เอส พี เค นะครับ อันนี้จะเป็น เอส พี เค นะครับ เอส พี เค ใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วน เอส พี เค ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ความกว้างของโครงอยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบ นะครับ อันนี้เป็นผานยกล่องนะครับ มาดูในด้านของผานขุดมันกันบ้างนะครับ ผานขุดมันเราจะมีทั้งหมด สาม ค่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นของค่ายนาซา ตัว ใบนะครับ ใบจะเป็นใบ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ สลัก สองรูนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มารับสินค้าเองที่หน้าร้านนะครับ ส่วนของตาเพชรนะครับ ตาเพชรก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ของ เอส พี เค ก็ หมื่นสามพัน ครับ มารับเองที่หน้าร้านนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าใครที่หาเป็นผานสามมือหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นผานสามใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ใส่ได้ถึงรถสี่สิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ของปอเสรีโชคชัยนะครับ อันนี้จะเป็นโรตารี่นะครับ อ่ามือสองสภาพมือหนึ่งนะครับก็ ขายเลหลังครับตัวนี้นะครับ ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับก็สองรูสลักครับรูสลักใหญ่นะครับของ เจ ซี ที นะครับเจริญชัยนะครับจอเจริญชัย ประมาณนี้ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันต่อนะครับ หรือท่านใดนะครับที่มองหา เครื่องพ่นยานะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นยาของ เอส พี เค นะครับหรือแบรนด์สนุมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับอ่าราคาพิเศษย่อมเยาเลยนะครับตัวนี้ผมยังไม่ทราบราคานะครับ ดูปั๊มนะฮะ ปั๊มใหญ่ๆเลยนะครับ สำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับก็มีเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ขนาด แปดสิบเซนนะครับหนึ่งเมตรสามสิบห้า หนึ่งเมตรหกสิบนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบห้าแล้วก็สองเมตร สองเมตรยี่สิบนะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับราคาก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับยังไงก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นตัวผานขุดมันนะครับของค่ายปอเสรีโชคชัยนะครับตัวนี้ลูกค้าถ้าเดินทางมารับเองนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อ่า อันนี้จะเป็น ผานยกล่องของค่ายนาซานะครับ ผานยกล่องค่ายนาซานะครับถ้าเป็นใบยี่สิบสองนิ้วนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ถ้าใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนตัวตัดหญ้านะครับ <coughs> อันนี้แถวแรกนะครับจะเป็นของค่ายนะครับ เค พี ดี นะครับเวลาที่ลูกค้าสั่งลูกค้าต้องบอกชื่อรุ่นด้วยนะครับขนาด ของขนาดที่ใช้นะครับตัวนี้จะเป็นขนาดหนึ่งเมตรนะครับไปใส่สำหรับรถ B นะครับซีรีส์ B นะครับก็พร้อมยอยปั่นนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบไปใส่ตั้งแต่สามสิบแรงนะครับไปจนถึงสี่สิบแรงม้านะครับสินค้ารับประกันหกเดือนนะครับพร้อมยอยปั่น นะครับสามารถปรับขาสกีได้นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนึ่งเมตรสี่สิบนะครับราคาของหนึ่งเมตรสี่สิบจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือของค่าย เค พี ดี นะครับมาชมของค่าย นาซา กันบ้างนะครับของค่าย นาซา นะครับขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้นะครับสามารถเปิดฝาหลังได้นะครับหัวเกียร์จะใหญ่ครับแล้วก็รับประกันคุณภาพหกเดือนนะครับขาสกีสามารถปรับตั้งได้นะครับสำหรับสำหรับตัวหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ส่วนถ้าเมตรสี่สิบนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับต่างกันพันเดียวนะครับ มาดูในเรื่องของรถไถนะครับ ตัวนี้เป็นรถไถของ เอฟ เอ็ม World นะครับขนาดสี่สิบห้าแรงม้านะครับ ตัวนี้นัดรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ราคาเงินสดพร้อมกับใบมีดนะครับ ตัวรถแล้วก็ใบมีดนะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาท พร้อมรับประกัน สอง ปีเต็มจากโรงงานนะครับ ระบบนะครับผมถือว่า แน่นนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากดาวนะครับ ก็วางดาวประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ วางดาวประมาณ แปดหมื่น บาท ลูกค้าก็รับรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ตรวจสอบเอกสารให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับก็คือเป็นเกียร์ shuttle นะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ แขนหลังนะครับ จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ยกสามารถกดเวลาที่รถเราติดหล่ม สามารถกดหางให้ตัวรถเรายกขึ้นได้นะครับ อ่า มันจะต่างกับค่าย แบรนด์ดังๆนะครับ ทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นของ เอฟ เอ็ม World นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะครับ สำหรับรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นราคาเงินสด หรือว่าลูกค้าถ้า จะดาวนะครับ ก็วางเงินดาว สองแสน บาทนะครับ พร้อมรับรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ตรวจสอบเอกสารให้ยุ่งยาก พร้อมรับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ อ่า จากบริษัทนะครับ อ่ะ เดินกันต่อนะครับ สาลี่นะครับ ตัวนี้เป็นสาลี่ขนาด ห้า ตันนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับขึ้นรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ขึ้นได้ถึง ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับ สเปคความกว้าง หนึ่งเมตรเก้าสิบห้า ความยาวอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ นะครับ ดุมกึ่งพิเศษนะครับ มีสะพานขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าร้านที่สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ลูกค้านะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์ และก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆอยู่ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านของเรานะครับ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ